สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการตากบ Channel นะครับ ซึ่งไม่ได้ลงมา หลายวันแล้ว หลายเดือนเกือบหลายปีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพวกฝูงหมา นะฮะ ได้ยินเสียงไอ้สลามใกล้ๆครับ ซึ่งซื้อหูฟังมาใส่ เสียงก็อยู่ประมาณ โอ้ย เหี้ยแหลก เสียงหูฟังมันก็อยู่แถวๆเนี้ยครับ จากที่ได้ยินมาถ้ำต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้ นี่ไง มีน้องเขียวด้วยอ่ะ เอ๋ เอ๋ โอเค หูฟังนี่คือแบบซื้อมา 400 กว่าบาทเนี่ย คือแบบโคตรโกง ได้ยินเสียง Enderman ใกล้ๆ อยู่บนหัวนี่แหละครับ ขึ้นขัดโคขึ้นไปนี่เจอแน่ มันคือเสียงที่รอบตัวต้องได้ยินนะ ขึ้นไปนี่เจอแน่นอนครับ ไม่ได้เซตนะ ฟังจากเสียงจริงๆครับ ถ้าผู้ชมใส่หูฟังก็จะ อาจจะได้ยินเหมือน ที่ได้ยินนะ โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตเปิดเสียง เสียงอยู่ข้างบนจริงนะเนี่ย นี่เหรอ แต่เสียงคือใกล้มากนะ คือเสียงอยู่ตรงนั้น ขึ้นบนนี้อีกอะ ได้ยินเสียงแมงมุมอะ เสียงอยู่ข้างบนเนี่ย ลองตามเสียง มันต้องก้มเงยด้วยนะ ฟังไม่ใช่ง่ายๆนะ ขุดขึ้นไป เหมือนจะให้เลี้ยวขวานิดนึง อย่าบอกนะขึ้นบน แต่ได้ยินเสียง มีเสียงเหมือนไก่ปะ อย่าบอกนะให้ขึ้นบน ผมว่าไม่ใช่ละ ขึ้นบนแน่นอน เสียงมันใกล้ๆอะ เสียงอยู่บนหัวเลย แถวนี้แหละ น่าจะเสียงขึ้นในบน เอ้า เดี๋ยวเขาเสียคือเอาหมามา บัง ทัศนวิสัยหมด เฮ้ย หลบหน่อย เยอะจัด เราไม่ได้อยากขึ้น อยากลง ได้ยินเสียง มันต้องมีแน่แถวแถวเนี้ย แต่มันมีเสียงค้างคาวนะ ทำไมกัน เสียงเหมือนใกล้ๆเลย จงพยายามต่อไป นี่ไง เจอแล้วไอ้เหี้ย หมาลุม เอามันลูก เอามัน เหี้ย มาไม่ได้เหรอ หมาไม่ทำงานเลยอ่ะ บอกแล้วมันต้องมีค้างคาวด้วย อุ้ย ตาย อะไรไกลๆวะน่ะ เอามันลูก ฆ่ามันลูก เอ๋ ข้อเสียของเอาหมามานี่คือมัน โอ๊ย มันบังนะครับ มันจะบัง เวลาเราขุดแร่ เรายิงธนูอะไรเงี้ย อุ้ยเหี้ย น้องเขียวไอ้สัส เดี๋ยว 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 ใจเย็น เดี๋ยวน้องหมากูตายเหี้ย จริงแม่งเลย ขอแค่นัดเดียวครับ power IV ยังไม่เท่าตัว V ครับ เอามาเลิก ลมมาเลิก <laughs> สวย อัดยาวๆเลยครับ ไม่ได้ลงคลิปนาน เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย สถานการณ์อย่างนี้ให้วิ่งครับ มาจะได้รีเซ็ตมาหาเรา เชี่ยอย่างนี้ก็ตายหมดดิ หมาลุมมันครับ ลุมมันครับ เออ เรามีเนื้อซอมบี้ให้มันกินนะครับ ไอ้พวกหมานี่มันกิน มันจะไม่สะเดะมาคำมันเท่าไหร่ อาหารต้องเอามาเยอะหน่อยครับ อุ๊ย อุ๊ย ตอนนี้เจ็บหนัก กินแล้วก็เสด็จมาคอมกัน เออ อันนี้อย่า เฮ้ย เหี้ย อย่า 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 ถ้าระเบิดตรงกลางนะคือตายหมดนะ หมา โอ้ย frame rate ตกเลย เอามาเยอะเกิน ถ้าเจอลาวาให้เอาน้ำวางนะครับ วิธีแก้ เจอที่สูงอีกก็ ทำทางให้มันลงได้ ลำบากหน่อยครับ เฮ้ย รุมมันลูก นี่เรามีลูกน้องเยอะ เอามันลูก อย่างนั้นเลยลูก สุดยอด เนื้อซอมบี้ให้มันกินนะ แพร่ลูกแพร่หลาน แมปคือมั่วจังวะ มีหินมีอะไรบังมัน ตรงนี้2ตัว ได้เหรอ ไม่โดนแล้ว เวอร์ชันใหม่เล่นยากเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตรงนี้เรามาแล้ว ตรงนี้น่าจะทางออก ถอยกลับไป ยังไม่เจอเสียง โอ้ย frame rate ตกเป็นว่าเล่น ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ หาแร่ไปด้วยครับ ไม่เอาก็ทิ้งไป เอามันลูก อ้าว ลงมาเจอ ขุมระเบิด เอ้ย อัศวินตัวน้อย อ่ะ เสดอมาคอมกันอีก ยาวๆไป เนื้อต้องมาเยอะนิดนึง Frame rate ตกหนักมาก ว้าว ใครยิงกูมึงโดน หมากูไม่ทำงานเลยอะ ลูกทางขึ้นไม่มีแล้วลูก เออ เอามันลูก เออ ลูกน้องกู สุดจัด มีอีกไหม มีข้างๆ โอ้ย frame rate ตก ลูกจัดการมัน เออ ต้องเช็ค อยู่เลยเลย เอามา เอามาดิ ตัวใหญ่นะ ตกรัวๆเลยอะ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ใครคิดจะมาทำร้าย แต่ต้องตายก่อนนะครับ มา สุดยอด ลูกพี่กูเจ็บชีวิตมึงจบ สุดยอด ตกอีก ตกอะไรนักหนา frame rate ไปเรื่อยๆ คอยขุดให้มันไปได้ โอ้ย ตกอย่างนั้นละ โอเคครับผม วันนี้ขอจบก่อนนะครับ มาทดลองเล่น ลงคลิปไว้เฉยๆครับ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์มานะครับ จะทำคลิปต่อไปนะครับ มาลงให้หายคิดถึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปละ ไม่ถึงว่ะ สถานการณ์อย่างนี้ไม่ต้องต่อครับ เก็บน้ำด้วยครับ โอเค เดี๋ยว รอบหน้าเราจะเล่นต่อนะ โอเค ไว้ที่นี้ครับ บ๊ายบายครับ